สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ มาม่าก็มาทำงานที่ออฟฟิศตามปกตินะคะ วันนี้มิลินโรงเรียนเลิกเร็วนะ เห็นบอกว่าจะเดินมาหามาม่าที่ออฟฟิศด้วยนะคะ สกเลตะถ้วย <laughs> ร้อนไหมคะ
ちょっと。
ちょっとกำลังจะกลับบ้านกันนะคะ มิลินอยากกินเทมปุระนะ ก็เลยแวะซื้อที่ร้านอุด้งข้างๆออฟฟิศค่ะ
パイナップル、アイスキャンディー、みかん。美味しそう。
อ๋อ <laughs> เล็กจัง ใหญ่ไป
มิลินน่ะจะกินทั้งหมด
ถือไม่ไหว
ถ้ามิลินซื้ออันนี้ไปมิลินจะกินทั้งหมดคนเดียวผิดนะ
มันหนัก
ผิดจะกินคนเดียวเลย
อือฮึ
ก็เลยต้องซื้ออันนี้ถึงจะทุกคนกินได้ อี
เอากีวีไปกินตอนเช้าปะ
ねちっちゃいぶどうかわいい。
เนาะ
ไม่มีตรงใส่ このせんべい好き。
อืม
チップスが食べたい。
อืม
ホチップス。ピザ味食べてみたい。
ก็ลองดูดิ
いや、
ก็อันนั้นก็คือเล็กแล้วนะ โอ้ยชอบ <laughs> หยุดทำไม
คิดว่ามีอาดีเยอะๆหรอ
เมื่อกี้กะเดินลงมาดูเฉยๆนะคะ กะจะมาตัดแตงกวาเฉยๆ แต่ไปๆมาๆ ตัดใบนู่นนี่ ตัดใบพวกใบแก่ๆใบใหญ่ๆออกนะคะ แล้วก็ถอนหญ้าอะไร เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต นี่ก็เลยยังไม่ได้ตัดแตงกวาเลยนะคะ ในที่สุด เดี๋ยวพาไปดู แตงกวา2ลูกจ้า นี่ ลูกใหญ่แล้วนะคะ ถ้าปล่อยไว้ใหญ่กว่านี้มันจะเปลือกแข็งแล้วจะไม่อร่อยแล้วแหละ เคยได้ยินว่าถ้ามันแบบออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือมันตายแล้วนะ มันเสียแล้วนะคะ แต่ถ้ามันออกมาเป็นแบบเนี้ย ให้นับไปอีกประมาณ 5-6 วันก็ตัดได้แล้วนะคะ อันนี้ก็อาจจะอีกสัก5วันก็น่าจะตัดได้แล้วค่ะ ไม่งั้นถ้าทิ้งไว้มันจะแก่เกินไปนะคะ เดี๋ยวจะตัดนะ ได้แล้วค่ะ 2 ลูกวันนี้ แตงกวา ฝั่งนี้ก็มีอีก3ลูกนะคะ 1 2 แล้วก็ลูกนี้ ลูกเล็กๆนี่ 3 ตรงนี้ก็เยอะนะ อันนี้เสียละ เบอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ ดำแล้วนะเนี่ย ดำเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บ นี่ค่ะ ได้แบล็คเบอร์รี่มัน1ถ้วยเต็มๆเลยนะคะ ถ้ามันแบบสุกมากๆแล้ว นิ่มๆแล้วเนี่ยคือมันจะหวานเลยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบเพิ่งจะดำเนี่ยก็จะเปรี้ยวๆ แล้วก็เพิ่งจะค้นพบค่ะว่ามันสามารถเอาไปใส่น้ำปลาหวานกินทดแทนมะม่วงได้เลยนะ ถ้าเราอยากกินอะไรเปรี้ยวๆนะคะ เพิ่งจะค้นพบ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องไปเที่ยวเดินหามะม่วงแล้วนะ มะม่วงซื้อที่ญี่ปุ่นก็แอบแพงด้วยนะคะ แล้วก็แบบว่าหาซื้อต้องไปไกลนิดนึงด้วย ต่อไปนี้เราจะเอาแบล็คเบอร์รี่มาใส่น้ำปลาหวานกินแทนมะม่วง แก้ขัดได้
เช้าตรู่วันเสาร์นะคะ พี่มิโซะออกไปตั้งแต่ 6:30 นะ วันนี้มีแข่งบาสนะคะ ขี่จักรยานไปจอดที่สถานีรถไฟแล้วขึ้นรถไฟไปต่อนะคะ ตอนเที่ยงๆหม่าม้าก็พามิลินออกมาซื้อดอกไม้นะคะ วันนี้มีงานแสดงเปียโนของเพื่อนมิลิน2คนนะ มิลินจะไปดูนะคะ ก็เลยจะซื้อดอกไม้ไปให้เพื่อนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อดอกไม้ที่ร้านนี้กัน ที่ญี่ปุ่นถ้าเด็กๆเขาเรียนพิเศษหรือว่าทำกิจกรรมพิเศษอะไรกันก็มักจะมีการแสดงประจำปีนะคะ ปีละ1ครั้งนะ เพื่อนๆที่ไปดูหรือคนที่ไปดูก็จะซื้อดอกไม้ช่อเล็กๆนะคะ ไปแสดงความยินดีนะ เวลาเพื่อนแสดงจบนะคะ ที่ร้านเขาก็จะมีจัดดอกไม้ช่อเล็กๆเอาไว้ตลอดอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเราจะเลือกดอกไม้ใหม่จากในตู้แล้วก็ให้เขาจัดใหม่ก็ได้ค่ะ ถ้าแบบเด็กๆให้กันก็จะซื้อเป็นช่อเล็กๆนะคะ ประมาณช่อละ500เยนนะ ก็ประมาณสัก 120-130 บาทนะคะ มิลินจะเลือกดอกไม้ใหม่นะคะ แล้วก็จะให้พนักงานช่วยจัดให้นะ แล้วก็เลือกเป็นริบบิ้นสีขาวนะคะ ซึ่งพนักงานบอกว่า ไม่ดีไม่ดี ไม่ควรใช้ริบบิ้นสีขาวสำหรับงานแสดงความยินดีนะคะ เหมือนมันไม่ใช่สำหรับงานมงคลนะ แต่ว่าคนที่ไม่คิดมากก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้า safe safe ก็ไม่ควรเอาไป ซึ่งแม่ต่างด้าวก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยจ้า ออกจากร้านดอกไม้ก็แวะมาร้าน100เยนนะคะ ซื้อถุงใส่ดอกไม้ให้เพื่อนนะ เพราะว่าที่ร้านดอกไม้ไม่ได้ให้ถุงมานะคะ
ถุงอยู่ไหน
ต้องรีบไปแล้วค่ะ เพราะว่ามิลินนัดเพื่อนอีกคนนึงเอาไว้นะคะ คนที่จะไปดูด้วยกัน
楽しいで来てね。楽しいで来て。
มาส่งมิลินตรงที่นัดกับเพื่อนเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆเขาก็จะไปกันเองค่ะ เช้าตรู่วันอาทิตย์นะคะ 6:30 นะ มาม่าออกมาส่งพี่มิโซะที่สนามแข่งบาสนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้วันเสาร์ที่ออกไปแข่งบาสนะคะ โดนกระแทกเข่าเจ็บกลับมาอีกแล้วนะคะ เดินไม่ไหวนะ เช้านี้ก็เลยจะไปกับเพื่อนๆไม่ไหวนะคะ เพราะว่าสนามแข่งวันนี้นี่คืออยู่ไกลจากสถานีรถไฟมากเลยนะ ลงสถานีรถไฟแล้วก็ต้องเดินต่อไปเองนะคะ นี่นะคะ ชีวิตเด็กม.ต้นญี่ปุ่นนะ เสาร์อาทิตย์ก็ต้องตื่นแต่เช้าตรู่นะคะ ไปเข้าชมรมที่โรงเรียนหรือว่าออกไปแข่งกีฬาข้างนอกนะคะ ถ้าซ้อมก็คือซ้อมที่โรงเรียน แต่ว่าถ้ามีแข่งก็ต้องนัดกันไปขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟ ลงรถเสร็จแล้วก็เดินต่อกันไปนะคะ ถึงสนามแข่ง ซึ่งเด็กๆก็จะต้องนัดเจอกันแล้วก็ไปกันเองนะ จะมีกัปตันทีมคอยคุมเพื่อนๆ คุมน้องๆเดินไปนะคะ ส่วนโค้ชกับครูก็คือจะไปเจอกันที่สนามแข่งเลย แล้วสนามแข่งบางที่ก็คืออยู่ไกลจากสถานีรถไฟมากเลยนะ ร้อนหนาวฝนเหนื่อยก็ต้องเดินต่อกันไปนะคะ แต่ละคนแบกของกันหนักๆทั้งนั้นนะ ทั้งข้าวกล่องกระติกน้ำ อุปกรณ์ตัวเองและยังอุปกรณ์ชมรมอีกนะคะ อึดกันจริงๆนะเด็กญี่ปุ่น ส่งพี่มิโซะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ แล้วสายๆจะชวนมิลินออกไปอีออนนะคะ จะไปซื้อชุดว่ายน้ำให้พี่มิโซะค่ะ ที่โรงเรียนกำลังจะเริ่มว่ายน้ำแล้วนะ หน้าร้อนนี้ยังไม่มีชุดเลยนะคะพี่มิโซะ ถึงอีออนแล้วนะคะ เดี๋ยวหาอะไรกินกันเล่นๆก่อนนะ มิลินอยากกินแม็กนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จเราค่อยไปซื้อของกัน
ミリンシャカシャカチキン食べた。
ส่วนมาม่าคิดว่าจะกินทาโกยากินะคะ ทาโกยากิ 10 ลูกนี้ประมาณ 160 บาทนะคะ
あれ逆だよ。เขาบอกว่าお隣へご返却ください。
ฟู้ดคอร์ทที่ญี่ปุ่นเวลาเรากินเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาถาดที่เรากินเสร็จแล้วนะคะ กลับไปคืนที่ร้านที่เราซื้อมานะ ส่วนขยะอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับร้านเขาก็ไม่ควรจะใส่ไปนะคะ ส่วนโต๊ะที่เรานั่งเราก็ต้องไปเอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ คนที่มานั่งต่อก็จะได้นั่งได้เลยนะ ผ้าเขาจะมีแยกใส่ตะกร้าไว้แล้วนะคะ ผ้าสะอาดกับผ้าใช้แล้ว โอเค กินเสร็จเรียบร้อยออกมาหาชุดว่ายน้ำให้พี่มิโซะกันค่ะ ชุดว่ายน้ำที่ใช้ที่โรงเรียนก็จะต้องเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีดำนะคะ แบบเรียบๆแบบนี้ค่ะ
อ้าวนี่ไงสีน้ำเงินพอดี
キモ、何その色。
สีน้ำเงิน มิโซะอยากได้ยาวๆหน่อยน่าจะ ครั้งที่แล้วพี่มิโซะมาเลือกเองแต่มีแค่ไซส์160นะคะ มาม่าก็เลยแบบยังไม่อยากเอาไปเพราะกลัวมันจะพอดีเกิน แล้วเพื่อนบอกว่าตอนนี้เขาเอาไซส์170มาวางแล้วนะ ก็เลยรีบมาซื้อดีกว่า
ゼッケン入ってる。ゼッケン入ってる。
เพราะว่าอาทิตย์หน้าจะเริ่มว่ายแล้วนะคะ กางเกงลดราคาพอดีนะคะ เหลือประมาณตัวละ400บาท เสื้อประมาณตัวละ500กว่าบาทค่ะ ว่ายประมาณ5ครั้ง 4-5 ครั้งนี่แหละ แล้วถ้าอากาศไม่ดีน้ำเย็นอะไรก็ไม่ได้ว่ายอีกนะ เพราะสระมันอยู่ข้างนอกนะคะ นี่แหละต้องซื้อทุกปี
ส่วนนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์ว่ายน้ำไปโรงเรียนนะคะ
ข้างล่างวะ ข้างล่างเป็นที่ใส่รองเท้าแตะ เราต้องเอารองเท้าแตะไปเปลี่ยนที่โรงเรียนด้วย
もう使わないけど。
อันนี้ของเด็กผู้หญิงค่ะ มีที่ใส่รองเท้าแตะข้างล่าง
แล้วก็หมวกนะคะ หมวกว่ายน้ำ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ หม่าม้าบอกแล้วว่าไม่ซื้อ
เยอะเลย
ก็นี่แผ่นติดชื่อนะคะ เพราะว่าชุดว่ายน้ำเขาจะให้ติดแบบนี้ ติดใหญ่ๆตรงกลางอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่หมวกด้วย รีดทับไปเลยหรือว่าเย็บเอา แล้วก็แว่นตาว่ายน้ำทั้งหลายนะคะ อันนี้ของผู้หญิงค่ะ ของผู้หญิงก็จะสีดำสีกรม ประมาณนี้แหละ อันนี้เขามีแผ่นติดชื่อแถมมาให้อยู่แล้วนะคะ ใช้เตารีดรีด ปีนี้มิลินยังใส่ของเก่าพอได้อยู่ แน่นๆเหมือนกันแต่ยังพอได้ ใส่ไปก่อนป.6 ปีสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวปีหน้าขึ้นม.1 ค่อยซื้อแบบใหม่ อันนี้เป็นแบบเสื้อแล้วก็ กางเกง คุณนายน้อยหาของที่จะซื้อจนได้ ร่มค่ะ มีร่มสำหรับนักเรียนนะคะ ก็ไม่เกี่ยวว่านักเรียนไม่นักเรียนหรอก แต่ว่าหมายถึงว่า ร่มที่แบบ เด็กนักเรียนเขาใช้กัน ใหญ่จัง อันนี้ลายเด็กชาย แล้วสีนี้สวยดีลูก เปิดดูสิคะ คาวาอิ
ข้างในเป็นโกร
ไหนเปิดลงมาให้มามาดู สีน่ารักดี เอาหันมาทางนี้สิลูก
เหมือนเล็กเลยอ่ะ เล็กไหม
ก็พอดีพอดีกับมิลินแหละ ภูซังเหรอ ภูซังเหรอ
ใช่
อ้าว <laughs> มิลิน มิลิน มิลินไม่ต้องเอาลายเด็กๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพอมิลินแป๊บหนึ่งมิลินก็เบื่อลายแล้ว เอาที่มันแบบ ธรรมดาธรรมดาน่ะ อันเก่ายังลายนางฟ้าอยู่เลย <laughs> ดีที่มันพังไปแล้วซะก่อน เอ้ยสีฟ้าเมื่อกี้ก็น่ารักนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเมื่อกี้อันที่ไม่ได้หยิบเปิดดูหน่อย สีน่ารักดีอันนี้ โอเค มันมีไซส์ด้วยนะคะ
อันที่เมื่อกี้ไม่ได้
มันมีไซส์นะ ไซส์55แล้วก็มีเท่าไหร่อีก ไซส์60ราคาเท่าไหร่เนี่ย ไซส์55ราคาเท่าไหร่ 2,600 กว่า 2,618 รวมภาษีก็ประมาณ 600 กว่าๆนะคะ 650 ไซส์60ราคาเท่ากัน ไซส์60 ไซส์55แต่ว่าถูกนะ 1,400 รวมภาษีแล้ว 1,400 เยน 1,408 เยน ประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ
มีลาย
ไม่ถึง 400 อันนั้นมันแบบพับหนูก็มีอยู่แล้วนี่ แบบพับ
เสียแต่
เอาอันใหญ่ไปก่อนตอนนี้มันต้องใช้อันใหญ่อยู่ไง
แต่ว่าต้องวางที่โรงเรียน
มิลินมีกี่อันที่โรงเรียน เอ้ยที่พับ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 มิลินก็มีหลายสองอันไม่ใช่หรอ
อันชิโรคุมะมันเสียไปตั้งนานหัวหลุด
<laughs> หัวหลุด
และไม่ได้ก็ทิ้งไปตั้งนาน
ฝั่งนี้อันนี้คือแบบธรรมดาเลย basic เลย basic basic เลยแบบนี้ 1,078 เยน ก็ประมาณ 250 บาท มันจะมีความสะท้อนแสงด้วยนะตรงเนี้ย ตรงสีเงินเงินนี่จะสะท้อนแสงด้วย เวลาแบบมืดๆครึมๆรถจะได้เห็นเด็กนะคะ อันนี้พวกร่มพับค่ะ เขาก็ต้องใช้กันเอาวางไว้ที่โรงเรียนนะ in case ว่าแบบเช้าไม่ตกตกเย็น อะไรประมาณนี้ก็จะได้เอาของที่โรงเรียนที่ใส่ไว้ในโรงเรียนกลับมา แต่ว่าถ้าฝนตกหนักๆร่มพับก็เอาไม่อยู่นะคะ หักซะก่อน แต่ส่วนมากเขาก็จะมีติดเกตติดล็อกเกอร์ที่โรงเรียนไว้แหละ 2,618 อันนี้ไซส์อะไร
60
เอาโอเค ส่วนอันนี้เป็นรองเท้าบูทใส่เดินไปโรงเรียนวันที่ฝนตกนะคะ แต่ว่าเอาจริงนะ ใส่แค่เด็กป.1 ป.2 แหละ พอสักป.3 เนี่ยเริ่มไม่ค่อยยอมใส่แล้วนะคะ ก็เดินลุยกันไปเปียกๆแบบนั้นแหละ เสื้อกันฝนก็เหมือนกันนะ ใส่แค่เด็กเล็กๆนะ ป.1 ป.2 เด็กโตๆก็เอาไว้สำหรับไปทัศนศึกษาติดกระเป๋าไปเผื่อฝนตกเฉยๆนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆต้องออกไปรับพี่มิโซะที่สนามแข่งนะคะ เพราะว่าคงยังเดินไกลๆไปขึ้นรถไฟกับเพื่อนไม่ไหวนะคะ แล้วโค้ชก็โทรมาเมื่อกี้ด้วยว่า เดี๋ยวจะขอฝากเด็กกลับมาอีกคนนึงนะคะ เพราะว่าเจ็บเหมือนกันนะ วันนี้เดินไม่ไหวเหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี้วันเสาร์ที่หม่าม้าไปรับพี่มิโซะจากสนามแข่งมาเพราะว่าเจ็บนะคะ ก็รีบพาไปหาหมอนะคะ ตอนเย็น แล้วพี่มิโซะบอกว่าเจ็บตรงด้านหลังเข่ามากนะ หมอก็เลยบอกว่าอยากให้ทำ MRI นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเจ็บมากก็เลยออกจดหมายส่งตัวให้ไปทำ MRI ที่โรงพยาบาลใหญ่นะคะ เพราะว่าคลินิกประจำที่ไปหาเนี่ย เขาไม่มีเครื่องมือนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะต้องพาไปโรงพยาบาลใหญ่ค่ะ
บายบาย
เช้าวันจันทร์นะคะ ในขณะที่ทุกคนรีบตื่นไปทำงานไปโรงเรียนนะ ก็ พบกระต่ายนอนยาวหลับสบายหนึ่งตัวค่ะ สบายสุดละพี่ยุเนี่ย สายๆพาพี่มิโซะออกมาโรงพยาบาลใหญ่ที่มีนัดทำ MRI นะคะ การที่เราจะมาโรงพยาบาลใหญ่แบบนี้ไม่ใช่ว่าเราจะสุ่มสี่สุ่มห้ามาได้นะ เราต้องมีจดหมายแนะนำตัวจากคลินิกที่เราหาประจำนะคะ เป็นจดหมายส่งตัวให้เราถือมาที่นี่นะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะมาเองก็มาได้นะคะ เขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะคะทำ MRI แล้วเดี๋ยวเขาจะให้ผล MRI เป็น CD ให้เราถือกลับไปที่คลินิกเดิมของเรานะคะ ให้หมอประจำของเราเป็นคนอ่านผลให้ฟังนะ วุ่นวายแท้โรงพยาบาลญี่ปุ่น ออกจากโรงพยาบาลก็เกือบๆจะบ่ายโมงแล้วนะคะ ว่าจะชวนพี่มิโซะไปหาอะไรนั่งกินอร่อยๆสักหน่อย รถมาติดอยู่หน้าสุกิยะพอดีนะคะ พี่มิโซะเลยบอกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว กินอันนี้แหละ ขี้เกียจไปนั่งเว่นเวอร์กับมาม่าที่คาเฟ่นะ มากับลูกชายก็คงต้องทำใจแบบนี้นะคะ ข้าวหน้าเนื้อคนละชามจบๆไป แต่มาม่าไม่กินเนื้อวัวนะ ก็เลยสั่งเป็นข้าวหน้าปลาไหลย่างแทนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกระเจี๊ยบราดโชยุนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยปลาแห้งค่ะ
มาก ทุกคนดูแดด กลับไปส่งพี่มิโซะที่บ้านแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะให้พี่มิโซะ ไปช่วยงานที่ออฟฟิศแหละ แต่ว่า ร้อนมากค่ะทุกคน ร้อนแบบ พร้อมจะล้มลงแล้วนอนตายตรงนี้เลย
กลับมานั่งทำงานที่ออฟฟิศต่อนะคะ พนักงานกลับไปแล้วนะ แต่ว่ามาม่ายังต้องอยู่รอให้คนมารับของก่อนนะคะ มีคนมารับของไปแล้วนะคะ ปิดออฟฟิศได้ เดี๋ยวมาม่าจะต้องกลับบ้านแล้วก็ไปรับพี่มิโซะออกไปคลินิกประจำนะคะ เอาผล MRI ที่ได้เมื่อเช้าไปให้หมอประจำอ่านให้ฟังนะคะ ชีวิตหนูถีบจักรที่แท้ทรู แต่ดีหน่อยนะคะที่พี่มิโซะโตแล้วนะ ไปติดต่ออะไรเองได้ทั้งหมดแล้วนะคะหม่าม้าก็แค่นั่งรอเฉยๆนะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปคุยกับหมอพร้อมกันค่ะ สรุปจากผล MRI ก็ไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะคะ เหมือนมีรอยกล้ามเนื้อบิดๆไม่เรียบร้อยนิดหน่อยนะคะ ก็ให้ใส่ supporter แล้วก็งดเล่นกีฬาไป1อาทิตย์นะคะ ถ้ายังไม่หายเจ็บก็อาทิตย์หน้าค่อยมาเจอกันใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมจนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ